ไม่ได้ไหนคุณอยู่ เข้าไปเลยยุ่งอะไรไหม ยังไม่พี่ แค่เดียวคือว่าไปก็ไม่รู้ เท่าไหร่นะ ลายของไทย ถอยถอยถอยหาที่บ้านผมเลย
ไป
มาจับเลย
ไหน
ไปสิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวครับ มาไปมา มาทำดิ มาดิมาดิถึงไหนเลยเออ ไม่สนุกเนาะ บ่แม่ เดี๋ยวลองดูนะครับผมดู เอาลูกไปอันนี้ก็ไป
ลงลงไปตัด
นะ
ตัดตัด ตัด
เขาเบิร์มันได้ผมมีสองตัว
ไปเบอร์ไปเบอร์ ไปเบอร์รถ
หาเพลงอะไรที่ไหนอยู่ นี่มาจากไหนก่อนนะ กินมานั่น ไม่ไม่กล้าหาเลย เนี่ย น้ำตัวนี้ไหมหาไหม
ติดยังไงเนี่ยเบรกเอาเนอะ
เอาอะไรเอาไปเนาะ ไม่หรอกไม่ไม่ ไม่ เดี๋ยวจับไปดูเส้น เส้นนะไปนั่นไว้ ได้หลังมือไป ผมยังมากตัวยังไงเออไปจับเลยเดี๋ยว
แล้วแล้ว
ลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ ได้เราดูได้ไหมเอาต้อง ดีเข้าไปก่อน ดีเข้าไปก่อน ผมดันก่อน ลอยเดี๋ยว โดนถึงโดนอีกแล้วถูกมั้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาไม้ห้องก่อน ไหนวะ มึงหันไปใส่เอา ฮะ
จะถ้าขังฝั่งที่ไร ได้พี่บอก
หันไปใส่ลูกพี่เอาละเอาตรงนี้ละอือ หันไปดูอีก
งานเราพูดเขาเก่งเลย คนลืมคนใกล้เหรอ เปล่าใส่แดง เอาเรียวเอาไปฟัง
หมดซ่อนตัว ไปไป
ไปเลย
มาจับคนจะมวยของเนาะ
เดี๋ยวว่ากู
ไอ้วางนั่น
ไม่โง่
มันอาจจะขับมันไม่โง่
อืม
ไปก็ไม่ ไป ไป อืม ไม่ได้ก่อน ก่อนด้านหลังเลย
อืมนั่นแหละออก
อีกไหมอีก อีก
เดี๋ยวมา
เอาไหม เอาไหม อีก ดันลงมา ดันลงมาอีก ดันลงอีก ไปวะ ไงบ่ไงบ่
ทำตัวแปดว่ะ ที่แปดเลย
อะไรนะอะไรนะ อะไรถูกไหม
ด้านหลังยังด้านหลังก็บอกให้มันละเอียดเลย มัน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  มัน
มึงสอนกูอีกเต็มอยู่ เอาอะไรมาใส่
ไหนหมออันนี้ก็ว่าไง
อย่าจมอย่าจม เชื่อมอีกเชื่อมอีกเชื่อมอีกกูต้องใช้ขาขนาด
อ่ะไม่ได้หรอกลูก
กูใช้น้ำไว้จะไปข้างก่อน
ตามงานเราไปอย่าง
ก็มันเรียนตลาดเลยนะเชื่อมตรงนั้นอยู่ใต้พวกเลยกูเอง
มวนบ่
ยกขึ้นมา
ก็เจ็บแต่ยกเทียมมันก็เป็นแบบนี้เนาะมีแต่เจต้าสิเนาะ
อะไรวะ มึงเอาประมาณให้พวกเขาคนอื่น
โอ้ขนาดต้องนอนจังเลย
บอกว่าฟัง ลื่นลื่นแล้ว มันลื่นนะสเต็ง มันจะมาเป็นห้องนึงมาแผงพิษมึงเก่งเลยเป็นสิบบาทเลย พิษมึงเล่าอะไรเลย เป็นละพันละพันห้าสิบบาทเนาะ เนี่ยก็มีการเป็นผม
อย่างนั้นน้ำคูดองดี
หรือมาพี่บอกนี่ห่วย พูดนะพูดไม่ใช่มาก่อนยังคือไปขึ้น
หายหายเลย
ไปให้พ่อพูดเรื่องเนาะ
บอกนี่ไกลถึงจะเทิงเป็นยังคือเออวางที่ไหนเอาเอา
แกกูไปหามึงเนาะ
นี่
มาเลยเทียงเลยตั้งมึง
เอาละ
มึงทำให้ดูดิไปนะ นี่ก่อนเนี่ย มาด้านมา ด้าน ด้านไปทุบไปด้าน
นั่งออกแล้วแข็งว่าจะไปเกิน
อ๋อ อ๋อไปสิบอก อ๋อบอก
เราจะกิน
เพลงชาบู เดี๋ยวต้องคัดเอา ไปเกี่ยวกับเขา ได้ปะ
เดี๋ยว
ที่สุดแล้วคุณ ได้ปะเออตอนนี้
ได้เยอะ
ง่ายกว่า
ที่เราต้องพูดแบบ
นะนะ นี่เพิ่งด้วยมันจะมือมาเพิ่งได้คือ มือนี่
เป็นแบบนี้
จับมือมาเพิ่งได้คือ
เป็นตรงนี้อยู่
มือยังเอาไปเสมอ
มาฟ้าแต่ว่านี่มาเนี่ย
เอา ไปลุกมา เอา เดี๋ยวก่อน เอา เอานับขึ้น นับขึ้นนี่มุมนี่นี่ นี่ นับขึ้น พี่ เรายิงที่ไหนก็ได้
ออกก็ได้นะ เยี่ยมมากเลย บอกเลย
เราเอง เราไปที่ตู้เนาะ
บอกที่ไร
ที่ดำ
เดี๋ยวผมตัวผมตัดอะไร
เอาทางที่ผมรับ
อืม
มาคือเราลงมาเพียงที่ลงมาแต่ปล่อยลงเลย
ไปเลยอ่ะที่ไม่ได้ไม่ขนาดใส่ไม่ได้
มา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 อยู่นี่กัน มาดันไป ยังยังยัง
นอนลงบ่ นอนลงบ่ ยังทำดียังทำเป็น
เอาที่ผมใส่เดี๋ยวยิงอะไรก่อน อือ ใช่บ่ทำร้านเราอยู่ เอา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  อะไรนะข้าวะ เอา
เอาออกเอาออกออก ออกยังบอกแล้ว
ได้ไหม ได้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  ได้ปะมือยัง เดี๋ยวเดี๋ยววางลงไงดิ วางลงไงดิ ดันดึง
อืม
จะได้บ่
นี่
ตัวไปเรียนมันยิ่ง
เอากดลงเลย
แต่ว่า ไอ้ยกไม่น้อย ดันดันดันมา ดัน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  ดันมาไปเอา
นี่ นี่
ดันเอาตรง มันลอยบ่มีหุ่นบ่
เอาไปอีกข้างหลัง
เอาไปไปมาไปทาง
เดี๋ยวแค่มือ
มือเดียวเดียวหรือ เป็นไง โอเคป่ะไปยัง มา มึงกับป้าวะ
ผม
มึงกับมึงมันจับกันนี่มึงจับกัน
เดี๋ยวนั่งก่อน
มึงจับกันจับกันนี่มึงเจ็บเอวอยู่
เลยจะสับไร
เราเกิดกันนะ เราคันเดียว อืม
ได้
ทำการได้
หมอ นั่งดู อืมหมอนใหม่
ทำการได้ดิว่าทำยังไงทำการได้ดิ โอ้โหไม่ละเอ้ย เฮ้ยละเอ้ย พาไปรถไฟ เดี๋ยวมาตรงนี้ทางก่อนอู้ นี่ ตัวเนาะ ใช่ไหมยังไงยังเข้านี่เลยเราโดนยังไงอยู่ เอาไป เอาไปข้างหน้า ไป ข้างหน้า
ปัญหา
เดี๋ยวหันใส่ของกิน นี่กูไทย
แล้วก็ใส่
ทีหลัง เดี๋ยวให้นังให้นังให้นังโอเค
ลงเนาะ
นี่ ครับว่าครับครับ นั่งไปนั่งไป มึงบอกโอ้โห เอามึงเอาจับเสร็จยังเอามาลงอีก เดี๋ยว เดี๋ยว
บังบัง
แหม่มันมันพอดีแล้วนะ
บังบังบัง
เอาบอกให้ตั้ง ตัวช่วง มา ลูกกูต้องมาด้วยกันทำไมยังอยู่ มาไม่ได้ นั่นไป นั่นไป ไป เอาตัวเดียว เอา เอาไปนะ เขาตั้งไหนกันของเขา
แล้วฟังนี่เรา ไม่ได้
เดี๋ยวกูไปกู
เดี๋ยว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 
เอาเอาเอา เอา มีสามมัน นายต้องสามมันตั้งตัวเข้า
ตั้งตั้ง ตั้งเดียวเลย งานตาของ
จะตั้งไหนไหม
ยังใจไปมันจะมาเดียวเลย
โอ้
จะมาได้เกี่ยว
เจ็บมันก็เจ็บไป มุนหาคนแขนดิมุนมาเออมุนมามุนเดี๋ยว น้ำมายิกใกล้ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเร็วอันไปกองได้ไหมก่อน ไม่ต้อง ครับได้มาผมพี่
ต้มบอก
ตั้งแต่ไปเลยเพลงมันจมได้ที่ไม่ได้สัตว์มาหน้าแบบวิ่งเอา
มันนักอยู่ต่อของ
นี่กูเพื่อนว่า
บังบังบัง
มึงมาบ้างอีกแล้ว
กูอยู่ไหนอยู่นี่ไหน ไปไอ้ข้างลงลงไม่ได้ นี่
ครับ
ไปทางไหน
ตอนนี้ทางเกิดต้นมันนอกตัวพวก
นี่นี่นี่เอามันตกไป เอาเอามางานงานตรงตรงตรง พอไหมระวังกระแพง
ต่อไปแล้วมันพูดให้ฟัง
แพงแพงลุงพันไปใส่
มีความสุขออกมาตัวเนาะ
เออ เนี่ยออกมาแล้วเขายังไง
เจ็บช้ำอยู่นั่นก็แม่เลย
เราคนจะสัตว์เราไปโดดเดี๋ยวจะดีแต่ก็ โอ้คิดมาแล้วก็จะเขาได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงจะไปเปิดเด้อมึงจะไปเปิดเด้อ ง่ายเขาถ่ายคลิปอยู่ไหนบอลเอาไป
ปืนยังอยู่ไหม
กูบอกไว้
สกินอยู่สกินอยู่ มีคนยังเลยวะ
พวกเสาเขาเสาเหี้ยป้าว่ะหาไปเขาเป็นแล้ว
ลูกแช่
มันไม่ใช่หรอ
อ๋อ ลูกแช่กันสองคนเลย
เดี๋ยวอันอันนี้ไปไหน ยังอยู่เพื่อนเดี๋ยว
ตั้งตั้งแต่
เมื่อไรที่มึงมาตรงงานเลย ตรงบ้าน ตรงไปไหนไม่รู้ เราอื่นเดี๋ยว ไปเป็นนักตัวนี้เอาสิเลย จับมือใส่ใส่ไป ช่างสร้างดวงเจ้า เก็บไข่ไม้ได้เลย ไม่เก็บไข่ไม้ก็กูเท่าไหร่ไปแบบเป็นลิงเสียงมาได้
ได้แฟนหรือเปล่า
แจ็คสันไม่ดิ
สองชั้นเอ้ย ไอ้บ้าไอ้บ้า
เดี๋ยววัดบ่ตรง
ไป
ไม่เล่นกันสมัย
โอ้หมอดอกไม่ทำหมอกูลืมสี่สิบ ไม่ไม่ไม่ได้สองพันที
เอา เอาเกาหลีนะ
เขาได้คือเรามาตรงนี้แข่งไปมาต้องเอาทางดอกทางผีมาต้องไปแข่งลงครับระวัง คือว่าใส่ว่ากูได้ไม่หาตัวนี้ อ้าวค่ะ
ต้องได้สินะ
ตรงนี้แบบนี้นะที่ได้ต่อไปนี่ต่อไป ยังยังยังไปดูนะ เอาขาขึ้นมาลงกัน ได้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 
แล้ว
เอาก่อนลูกขึ้นมามาเดี๋ยว ลูกขึ้นมา
แล้ว
บอมลูกขึ้นมา
อันนี้ได้ได้
เอาเราเสียนิ่มที่ทั้งหมดเลย
ฮะ
ได้ไหมเดี๋ยวตัวตัวโดด เอาแล้วกูว่าไม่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 ว่าแต่มีตาตุ่นนี่เดี๋ยว
มันงง ได้เยอะมากดลง
ได้ปะ
มากดลง
เออเดี๋ยวเอาได้ปะจับใส่มือสิมั้ง
ได้ได้ฟัง
ได้ปะ
ตรงนั้นออก
กดลงได้ปะ
กดลงได้ตรงนั้นไม่เดี๋ยวนะตรงนั้นมันห่างอย่างไรเส้น
ไม่ปะ
ยิงนี่ข้างลง
เส้นนึงนึง
เออตัวนี้เดี๋ยวอะไร
มันมาหาบนโดน
อันยิง
ตัวนี้ท่านยิ่งมันตึง
ตัวนี้ตัวนี้นะ
ข้างขางนี่ไง
ไปนะนะ
เนาะไปละ
ข้างถึงนี่
เอาตัวไหนบอมเอามาไปสิ
นี่
อีเวนต์ก็สมตู่แล้วเนาะสมบัติทำอย่างไร
เป็นโมเมนต์สมัยนะ
ขนาดตัวอยู่ยังซ้ำหนักก็ถูกนี่
แปดเดี๋ยวเสมอกัน
เดี๋ยวจับที่กูใส่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้เรื่องนี้ข้างในนี่
เออไปเราก็สามารถควรสร้างคนเอาเนาะ ลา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 สวัสดีนะพี่นะแล้วเราไป เอามาสิมาเลย
นะน่าหน่อยอยู่ ก็ตอนมันกว่านี่น่าจะยังปีหนาไม่ถึงเลย
อาลุงหายไปใส่
ถ้าทางไม่ยิงกัน ไง
เดี๋ยวเอาเป็นเอาพิธีก่อนอ้าวนะ ก็ต้องเดี๋ยวนี้ต้องใส่ไม้ยันเลยนี่หนึ่งใส่ไม้ยัน มันนะมันซ่อนตัวมาดูดื้อ
ไม่รู้
ว่ามันไก่ดึงแต่น้ำอยู่ในตรงนี้
มันไปตูดูนะ ตูไปตูมาใช่ไหมตูยังดู
ไอ้บอลนั่นดีกว่า ต้องเพื่อนกับมัน
มันบอกท่านน้อยกับว่าอยากเหลืองท่านน้อยกับว่า
มันดู มันดูตาใส่เนาะ
มันดูมันนั้นระบายยิ่งน้องยิ่งไม่กันอย่างเอาข้าวไปเอา
บอถือกองเงาเลย
ยังเลย
อะไรกัน
ฮะ
รถนี่ก็เป็นรถไอ้เขาใช้ให้เขาไปเลยเขาเขาเขาไปเลยเขาเขาจะแข่งนะมูเลยมาเป็นได้ได้ โอ้เอาแล้วโอ้ มามา
ตั้งอย่างนี้ตั้งได้ดูเยอะนะเป็นกิโลแล้วยังมาตั้งอยู่ บ้านไม้นี่มือเลย
น้องเขาจะไหนพ่อ อยากเล่นอากาศเพลงว่ะ นี่คนเดียวกัน
ไหนบอกแต่เก่งเลยข้ามเดี๋ยว ไปมาเลย
เดี๋ยวมันขึ้นมุน
เจ็บตัวที่รถเราอ่ะ
ที่เขาตรงไหน
เกลื่อนไม่
เราไปเกือบบ่เอาเดี๋ยว แต่ว่าบ่ปากไหนเขาจะไหนบ่ปากเลยได้บ่
ได้ได้ได้
ได้บ่ไปเออตั้งตั้งตั้งมา เดี๋ยวเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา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  จะได้ทางมาลงดูเนาะต้องเปลี่ยนไปหมดต้องเปลี่ยนไปได้ทางมันหมดนั่นเลย บ่เห็นแต่ไหนขึ้นตัวเรา
ได้ปะ
โอ้ตาพาถึงมานะ
อ๋อ
ผมนั่นดิ
แล้วจะถึงบ่
เออ
บังบังบัง
ว้าหลังจางมันทำไปไม่ได้บ้าง
บ่ดันถึงมานะดัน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  เออรู้เถอะหูแห้งเดี๋ยวพอ อ่ะครับ
ดี
ดันนะ ได้มั้ย ดัน ดันมันไม่ถึงหู มาดันดันดันซื่อ
ยังมาได้เร็วกับพ่อเนาะ
ดันเดี๋ยว มา มา อ๋อขอดันเหรอ ดันดันตัว ดันเอาดันดันดันมาขอดันตัว
เข้าไปไปบ่ไปบ่
นี่ไม่ตั้งเองพอหรือ
ทำไมมันเอ็นหนึ่งวะ
อย่านะนั่นไปครับ นั่นออกว่ะ
ดันดันดัน
นี่
อ๋อนี่ดันถึง
อ๋อ
เดี๋ยว
ดันดันดัน
ยังจำไม่ได้นะมันยังไป
ดันอีกนี่ มาดิไม่
มันมีคนดันฝุ่นก็ไปที่
ไปเลยคนดันอยู่เอ้า สองคนดันดันตัวมา อะไรไม่รู้เอ้า
ไม่มาจับสิหรอก จะได้เดี๋ยว
ไปวะ
น้ำยกหา
เอาสิ่งที่ทำยังไงเลยปีนไหมผมลงเอา
แม่ โอ้มันดันได้ถึงก็ไม่แห้ง ทุบลงก็ลงตัวนี้ทุบผมลง ก้อนทุบเบิร์ดก็ลงพูดเลย
ขอโทษไหม
เขาเขาเขาก็ลงตัวมัน
คือ ต้องลง
เออเอาเหลือแล้ว
อีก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  ไปเลยยัง
เอาก็
นี่
ได้แล้ว
ไม่ไม่ไม่นั่นบริษัทเลย เออครับ
ได้ครับ
ได้
ครับเอาไป เอาไปชัด
นี่ดันดันไป
ได้แล้ว
มาได้มา
มันลบแล้วว่ามันลบมึง
นี่ไม่ไม่ตั้งตัวเข้าไป
เออ
ดึงไป นี่นี่นี่ตัวเข้าไป
เอาได้แล้ว เออ
ไม่งง
เอาได้เอาไปสิเดี๋ยวอะไรไปหน่อย
มันเอาคือมันเป็นไข่ตัวนี้มันเคยได้มันไปได้
ก้อนก้อนก้อน
มันดันไปน้ำแข็ง
เดี๋ยวมันยัง
ไป
ลุกลุกลุก
ออกมา
เอาออก ปล่อยออกมา เออ
วางลงวางลง วางลง
นี่มัน
วางลง
มามาหายิงมานี่
ข้างบนมันไหนล่ะ
แล้วมันยิงมันจะได้ก็มือหลุกคน
ดึงเอาไว้ บอกให้ดึงเอาไว้ ดึงเอาดึงเอาดึงเอา ดึงเอาดึงเอาเนี่ย งานที่หนึ่งงานที่ไม่ผ่าน
มันจะยากไม่หาย
ของมัน
มันแบบนี้